นี่คือเตาอบแก๊สมีอยู่ 3 รุ่น มีรุ่น 5 หัวเตา 3 หัวเตา และรุ่นมินิแบบตั้งโต๊ะค่ะ ตัวนี้รุ่น 5 หัวเตา นับหัวแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 มี 2 ชั้นใส่ได้ 4 ถาด คือ 2 ถาดบนและ 2 ถาดล่างค่ะ ตัวนี้รุ่น 3 หัวเตา นับหัว 1 2 3 มี 2 ชั้นใส่ได้ 2 ถาด คือ 1 ถาดบนและ 1 ถาดล่างค่ะ ส่วนตัวนี้เตาอบแก๊สมินิแบบตั้งโต๊ะ มี 2 หัว และมี 2 ชั้นแบบนี้ค่ะ โครงสร้างเป็นเหล็กผิวดำเบอร์ 16 พ่นเคลือบสีเกล็ดบรอนซ์ทนความร้อนกันสนิมทั้งตัว ภายในเคลือบสีกันสนิม สามารถปรับความร้อนสูงต่ำได้ มีวาล์วเปิดปิดแก๊สแยกแต่ละหัว มีเกจบอกอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์ ท่อแก๊ส และมือจับชุบโครเมียมอย่างหนา มีฉนวนกันความร้อนใยหินทนความร้อน รุ่น 5 หัวเตาและ 3 หัวเตามีล้อเลื่อน เป็นล้อเหล็กขนาด 4 นิ้วค่ะ เตาอบแก๊สมินิ มีขนาดความกว้างยาวสูงที่ 60 คูณ 71.5 คูณ 64 เซน ตะแกรงลึก 37.5 และยาว 38 เซน น้ำหนัก 48 กิโลกรัม เตาอบ 3 หัวเตา มีขนาดความกว้างยาวสูงที่ 80 คูณ 97.5 คูณ 120 เซน ตะแกรงลึก 62 เซน และยาว 89 เซน น้ำหนัก 106 กิโลกรัม เตาอบ 5 หัวเตา มีขนาดความกว้างยาวสูงที่ 89 คูณ 123 คูณ 120 เซน ตะแกรงลึก 62 เซน และยาว 89 เซน น้ำหนัก 130 กิโลกรัมค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 0646423946 หรือสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้ที่ Line Official Account @mhjk มีแอดนำหน้า หรือสอบถามภายในแชท มหาจักรกลส่งจริงสินค้าใหม่คุณภาพทั่วไทย